สวัสดีครับ วันนี้เขยราศีสไลจะพาทุกท่านมาทำเมนูแซ่บทานครับ นี่ครับได้เอ็นไก่มาล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เครื่องอ่อมมีพริกตะไคร้หอมแดงตำรวมกัน ผักเราจะมีนี่ครับพริกสดครับ นี่บ้านอีสานเรียกใบก้านจ่อง นี่ก็เป็นยอดพริกอ่อนครับนี่ก็เป็นมะเขือเปราะแล้วก็เป็นยอดมะระขี้นก แล้วก็มีต้นหอมครับ ใส่ไปเลยครับผักทุกอย่างใบมะกรูดฉีกด้วยอร่อยแน่นอนครับ รสชาติจะออกขมนิดๆครับ ยอดพริกเนี่ย อ่อนเนี่ยเอามาอ่อมแซ่บนี่จะอร่อยมากเลยครับ ใครยังไม่เคยทำลองทำดูครับนี่ครับเอ็นข้อไก่เราล้างความสะอาด ตั้งไฟ ใส่พริกขั่วลงไป คั่วให้หอม ถ้าแห้งก็เหยาะน้ำซุปนิดนึง นี่ครับจากนั้นก็ใส่เอ็นไก่ลงไปครับ เอ็นไก่ ซื้อมาจากตลาดนะครับ คนให้เข้ากันกับพริกแกงให้หอม ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ นี่ครับหลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ปรุงรสเลยครับใส่น้ำปลาร้าลงไป1ช้อน ชูรส ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับปรุงทุกอย่างให้เข้ากันครับ ในระหว่างที่เราคั่วให้ เอ็นไก่เราสุกมันจะได้หอมครับ สูตรทุกอย่างเราเพิ่มได้ครับจากนั้นก็ใส่มะเขือเปราะลงไปครับมันจะได้สุกง่ายๆสุกพอดี คลุกเคล้าคนให้เข้ากัน ครับตามด้วยพริกอ่อนลูกโดดลงไปครับเพิ่มสีสันความแซ่บ คนไปตุ๋นไปให้เข้ากันนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป1ช้อน เพื่อให้น้ำเข้มข้นและความหอมของข้าวคั่วได้กลิ่นความหอมด้วย
จากนั้น เราก็ใส่น้ำล้างครกครับ ทำการอ่อมไปเลยครับอ่อมให้ทุกอย่างในนี้สุกได้ที่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผักที่เราเตรียมไว้ นี่ครับอ่อมไก่เรากำลังเดือดได้ที่แล้วเช็คดูครับ ได้ที่แล้วครับจากนั้นเตรียมพร้อมสำหรับใส่ผักครับ ใส่ใบขั้นผักกาดจ่องลงไปครับ ตามด้วย ยอดพริกอ่อน ต้นหอม นี่ครับยอดมะระขี้นกครับ ช่วงนี้หน้าฝนกำลังเกิดดีครับ ผักทุกอย่างใส่ไปครับรสชาติจะอร่อยมากเลย ทานผักเยอะๆครับมีประโยชน์ ใส่ลงไปแป๊บเดียวนะครับ พอให้ผักเราสะดุ้ง นอกแป๊บหนึ่งครับ ก็ยกลงเลย พร้อมที่จะทำการรับประทานได้เลยครับ นี่ครับ สีสันน่ากินมากครับ อ่อมเอ็นไก่ครับ เมนูอ่อมแบบอีสาน นัว แซ่บ ไปซื้อเอ็นไก่ที่ตลาดมาแล้วก็ไม่คิดจะเมนูจะทำอะไรกินครับ เอามาทำเมนูนี้ลองดูครับ รับรองว่าแซ่บครับ ผักอะไรก็ใส่ได้นะครับ แต่ผมชอบผักแบบอีสานสักหน่อยก็เลยเอาใส่รวมกันเยอะ ไม่ผิดครับ ทำได้ทุกคนแน่นอน อร่อยครับ มาท่านมาทานด้วยกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ อ่อมแซ่บเอ็นไก่ใส่ผักเยอะๆ แซ่บครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ